โลชั่นก็น่าใช้ โอ้ยพูดคินดี้มีโลชั่นเด็กนะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ปรับปรุงสูตรกันมาแรมปีกว่าจะได้เป็นน้องคินดี้โลชั่นอันนี้มา คุณโบลองใช้หน่อย ฉันก็เอามาใช้นะคะเนาะ เธอฉันจะบอกเลยว่าหลอดใหญ่ ไซส์บิ๊กบึ้ม ราคา เธอไปดูที่ TikTok เขาเลยนะคะ แล้วเธอจ๋าฉันจะต้องบอกเลยว่าคือแค่ฉันอ่าน แล้วราคาร้อยกว่าบาทหรือ สองร้อย ต้นๆ ฉันซื้อยังไงฉันก็ซื้อหนึ่งเธอ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี เธอจ๋าแล้วจะบอกเลยว่าหนึ่งเป็นครีมทาหน้า ทาได้ทั้งหน้า ทาได้ทั้งตัว ทาได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดลูกคลอดออกมาจากท้องแม่ปั้งอาบน้ำเสร็จปุ๊บโบกให้ลูกได้เลย ทาหน้าทาตัวลูกได้ มีสองสูตร ฉันชอบที่ว่าหนึ่ง เขาทำให้ผิวลูกแข็งแรง เธอเนี่ยมีสารสกัดนะคะทำให้เออเขายังไม่ให้ฉันพูดมาก แต่ฉันจะ teaser เล่าให้เธอฟังว่าเขาอะช่วยให้ผิวลูกแข็งแรง เพราะว่าผิวเด็กเองนะคะเนาะเกราะป้องกันผิวยังไม่แข็งแรง และถ้าสมมติว่าไปโดนปัจจัยกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแบบฝุ่นเอยความเย็นความร้อนอะไรเอยเอยนะคะ จะทำให้ลูกค่ะผิวแพ้แห้งง่ายระคายเคืองถูกต้องปะแต่คินดี้นะคะบอกว่าอ่ะผิวลูกต้องแข็งแรง ดังนั้นคือมีสารที่ทำให้ผิวลูกแข็งแรง มีสารให้ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็มีพรีไบโอติกส์มีพรีไบโอติกคืออะไรเอ่ย ผิวหนังของคนเราอะค่ะ จะมีนะคะเนาะจุลินทรีย์ตัวที่ดีกับตัวที่ไม่ดี ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีนะคะเนาะพรีไบโอติกพรีไบโอติกจะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์นะคะเนาะที่อยู่บนผิวลูก ถ้าสมมุติว่าผิวลูกค่ะมันมีอาหารที่สมบูรณ์ perfect นะคะเนาะแล้วก็เกราะป้องกันผิวดี เกราะป้องกันผิวดี ผิวลูกแข็งแรง ปัญหาผิวจะไม่มากล้ำกลาย หมายถึงว่าผิวลูกดีผิวลูกแข็งแรง อะไรมากระตุ้นลูกก็ fight ได้หมดเลย ลดโอกาสการเกิดผื่น ลดโอกาสการเกิดแบบพวกแดงๆต่างๆ ลดโอกาสการเกิดผิวแห้งลอก เธอฉันบอกเลยว่าแบบได้กำไรไหม <laughs> เธอไปดูนะคะเธอแล้วมีสองสูตร